สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับพวกเราแซ่บแซ่บบายเชฟ
เชฟเชียร์
วันนี้เราจะมาชิมกล้วยตากน้ำผึ้งกันนะครับ
กล้วยตาก
ราคาแต่ละกล่องและแต่ละชิ้นและราคาแต่ละกล่องและแต่ละกล่องมีกี่ชิ้นครับ
ก็แต่ละกล่อง เอ้ย
แต่ละกล่องมีสิบสอง
กล่อง กล่องหนึ่งก็จะมี ครึ่ง ครึ่งกิโล หรือห้าร้อยกรัม ถ้าซื้อหนึ่งกล่องราคา แปดสิบบาท ถ้าซื้อสองกล่องก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ถ้าสนใจ สั่งซื้อได้ที่ใต้ลิงก์เลยนะคะ
และแต่ละกล่องมีทั้งหมดสิบสองเอ้ยสิบแปดถึงยี่สิบชิ้น คุ้ม เพราะอร่อย
ลองชิมมาชิม
ได้ชิมกันเลย
อืมอร่อย ยกมือให้
หอมน้ำผึ้งด้วย แล้วก็มีความเป็นกล้วยอยู่
มันก็เป็นกล้วยตากแม่พี่ มันก็ที่สูงๆกันด้วย
บางคำถ้าเคี้ยวแบบรสชาติเป็นรสชาติของกล้วย รสชาติของน้ำผึ้งก็ ถ้าคิดว่าจะได้รสชาติไหน รสชาตินั้นก็จะขึ้นมาอย่างอร่อยเลย อืม
อันสุดท้าย
<laughs> ไม่มี เอ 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 ไอ ตรงนี้ อืม อืม
เยอะๆได้ไหม
มันเคี้ยวเพลินอ่ะ
นี่เอาชิ้นใหญ่ กินเลยคำใหญ่ๆ
อ่ะก็กินคำใหญ่ๆไปแล้ว จากที่พี่เชฟกินไปรสชาติก็อร่อย
ยกมือให้
หวาน หวานนิดๆไม่มี ไม่มี อืม เออพี่เชฟไม่มันเป็นรสชาติของน้ำผึ้งพี่เชฟพูดผิด รสชาติของน้ำผึ้ง รสชาติของน้ำผึ้ง อร่อย แบบพอเราคิดแบบอยากอยากรสชาติของกล้วย กล้วยก็จะรสชาติของกล้วยก็จะขึ้นมา มันขึ้นมาเลยอ่ะ
มันเดี๋ยวมันก็เป็นกล้วยอยู่แล้วนะ
ไม่ใช่ไงแต่มันก็เป็นกากน้ำผึ้งอ่ะ บางครั้งน้ำผึ้งมันก็กินไปไง ถ้าเราคิดแบบเอ้ยรสชาติของกล้วยอยู่ไหนมันก็จะขึ้นมาเลย
ก็จริง
เอออย่างนี้แหละที่พี่
กินเร็วๆได้ไหมกินเร็วๆได้ไหม
ของพี่เชษอ่ะ
เขาชอบกินจ้ะ
แล้วของพี่เชษรู้สึกยังไงตอนกินเข้าไป
อืมอร่อย หวาน
นี่นี่จัดทรงผมใหม่ให้ด้วย ใช่เลย
ก็สำหรับวัน
อร่อยกดไลค์ให้อ่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแฟนเพจ
เพจแล้วก็ช่องยูทูบชีวิตเกมเมอร์คุง
ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย